สวัสดีค่ะ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำทำนาย Happy Tarot with Me นะคะ วันนี้นะคะคือมันเป็นหัวข้อที่เราทำกันในแบบเป็นประจำเนาะที่มันมีมาหลาย อี พี แล้วคือหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เอ่อ หัวข้อนี้ดูได้ทุกสถานะนะ คนโสดที่มีคนคุย คนอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีแฟนที่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ดูได้หมด แต่ว่าถ้าพลังงานออกมาไม่ดีทุกอย่างให้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่า เอ่อ ไม่ต้องไปเก็บไปคิดอะ ไม่ต้องไปกังวลใจอะไรใดๆว่า โอ้ยนี่มันคือเรื่องของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าพลังงานมันดีก็ให้มโนจิตไปเลยค่ะว่านี่คือเรื่องของเราเอง นี่คือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ช่องตุ๊กอะ ตุ๊กอ่านไพ่แบบกลางๆนะคะ ถ้าพลังงานมันเนี่ยมันบวกขึ้นจริงๆ ตุ๊กก็อาจจะดูพูดเวอร์หน่อย แต่ว่าถ้าวันไหนพลังงานมันลบเนี่ย ตุ๊กอาจจะ เอ่อ ด่าฝ่ายตรงข้ามเยอะหน่อยอย่างงี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่พยายามจะเข้าข้าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้ติดตามให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะ คลิปวันนี้ไม่ได้ยาวมากนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามและทำให้ช่องนี้เดินต่อไปได้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ วันนี้เรามาดูกันกับหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เอ่อ อันนี้ทุกคนจะเห็น อี พี ไหนก่อนก็แล้วแต่นะคะ พีเรียดอาจจะอยู่ช่วงในเวลาเดือนหนึ่งถึงสามเดือนก็ได้นะคะ มันอยู่ที่ว่า เอ่อจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ระหว่างที่คุณดูคลิปนี้คุณก็ลองนึกก็ได้ค่ะว่า เออ ขอ ขอให้คำทำนายเนี้ยบอก บอก เอ่อ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ของเราภายในช่วงหนึ่งเดือนแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ คิดว่ามันเป็นคำทำนายของคุณก็ได้ แต่ถ้าเปิดมาไม่ดีปุ๊บคุณก็บอกไม่ใช่ หรือใครจะปิดคลิปไปเลยก็ได้นะ ตุ๊กไม่ว่ากันนะ เพราะว่า เอ่อ ตุ๊กส่งเสริมให้ทุกคนรับพลังงานบวกๆมากกว่าพลังงานลบๆนะคะ มาก่อนอื่น ตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนี้เขาทำอะไรอยู่ เอาเรื่องของตัวเขาก่อนนะ ไม่ใช่เรื่องในความรู้สึกหรือความรักหรืออะไร เอาเป็นแค่ว่าตัวเขาเองเนี่ย ตัวเขาเองตอนเนี้ย คนคนนี้เขาทำอะไรอยู่ เรามาดูกัน ไพ่ใบแรกเก้าถ้วยค่ะ เขาก็ดูมีความสุขดีนะ บางคนก็แฮปปี้กับความโสดอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่มีหนึ่งดาบขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีห้าถ้วย คิดถึงใครบางคนด้วยหรือเปล่า หรือคิดจะทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดู อ๋อ ไพ่เป็น Judgment ค่ะ เจ็ดไม้เท้า โอเค ห้าไม้เท้า Knight of Swords มีไพ่ The Lover ไพ่ The Sun แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Page of Cups โอ๊ย เอาจริงๆนะ ตุ๊กอะไม่ได้อยากรู้เรื่องว่าเขาอะคิดแบบในเรื่องของความรัก ตุ๊กอยากรู้ว่าชีวิตเนี้ยตอนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่มากกว่า แต่จริงๆไพ่มันออกมาในเชิงความรักนะคะ คือหลายๆคนน่ะ ตุ๊กคิดว่าเขาแฮปปี้กับการอยู่คนเดียวมากๆ แล้วตัวเขาคนคนนี้ก็กำลังวางแผนในการทำอะไรหลายๆอย่างแบบในชีวิตของเขาเองโดยที่เขาแบบ แรกเริ่มอะ ตุ๊กว่าเขาไม่ได้สนใจหรือ หรือ อะไร ขนาดนั้นหรอกในความรักอะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีเข้ามา เอ่อ ตัวเขาเองอะก็ไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับตรงนั้นนะคะ เอ่อ แต่เขาต้องการอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนชัดเจน แล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ ตัวเขาคิดถึงคนคนหนึ่งค่ะ ตุ๊กไม่รู้ว่าคนคนนี้คือคุณหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นคนที่เขา เอ่อ จะพูดยังไงดี ตุ๊กว่าบาง บางทีก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้ว หรือหมายถึงบางทีความสัมพันธ์ที่เขาเลือกแล้วว่าจะปฏิเสธที่จะไม่เอา เลือกแล้วที่จะใครเข้ามาก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไพ่เขามันเป็นไพ่ของคนที่เถียงตัวเองอยู่ในใจว่าจริงๆเราควรมีความรักหรือเปล่า เราควรเลือกอะไร หรือเราควรจะเป็นแบบ บางคนถ้าเขาเป็นผู้ชายก็หมายถึง หรือเราควรจะเป็นคนเจ้าชู้หนุ่มโสดต่อไป บางคนเป็นผู้หญิงก็แบบ ฉันไม่สนใจใครในความรัก แต่ฉันชอบที่จะมีความสัมพันธ์แบบฟีลแฟนกับคนที่ไม่ชัดเจนดีกว่าไหม อะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบไม่จริงจังกับใครอ่ะ ดีกว่าหรือเปล่านะคะ คือตุ๊กคิดว่าไพ่เขามันมีความก้ำกึ่งระหว่างของคนที่อยากที่จะชัดเจนกับใครบางคนที่เขาบล็อกความสัมพันธ์ไปแล้ว หรือจบความสัมพันธ์ไปแล้ว หรือกับคนที่เขาหยิบยื่นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้นะคะ หรือบางคนเองหมายถึงว่าเขาอยากจะเลือกที่จะอยู่เป็นโสดอะไรอย่างเงี้ย ได้เลย อืม แต่ว่า เอาจริงๆนะ ขอคิดก่อนนะ คือตุ๊กอะแอบ รู้สึกว่า ตัวเขาอะมันก็มีความขัดแย้ง ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่ คือเหมือนตุ๊กคิดว่าเขา เขาน่าจะมีความสัมพันธ์หนึ่งอะที่อยู่ในความรู้สึกของเขาณตอนนี้ แล้วเขาก็มีความรู้สึกไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไปต่อไม่ได้ มันไม่ใช่ ยังไงมันก็ไม่ใช่อะ แต่ว่าก็อยากจะพยายามที่จะไปเจาะต่อความสัมพันธ์นี้โดยใช้ตรรกะและเหตุผลมากขึ้น ตุ๊กยังไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์นี้กับใคร ใช่คุณไหมหรือยังไง แต่แน่ๆมันมีความสัมพันธ์หนึ่งที่อยู่ในใจคนคนนี้แน่นอนนะคะ โอเค ณ ตอนนี้ก็เท่ากับเขาอะ ถามว่าเขาคิดอะไรอยู่อะ ตุ๊กคิดว่ามันคือเรื่องความรักนี่แหละค่ะ ชัดเจนเลยนะว่าเขาคิดในเรื่องความรัก แล้วตัวเขาอะ รู้สึกยังไงกับคุณ มาดูซิ แล้วตัวเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่มี The Hermit Reverse มี The Magician เก้าดาบ หนึ่งไม้เท้า Reverse เจ็ดเหรียญ อุ้ย เขาอยากไปต่อนะ แต่เขาดูเหมือนคุณไม่ได้ action อะไรเลยอะ เขามีความรู้สึกว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณมันค่อนข้าง มั่นคงอะ แล้วก็อยากเหมือน แสดงว่าเมื่อกี้อะ ตุ๊กไม่รู้ว่าเขาหมายถึงคุณหรือเปล่านะ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือในความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างชัดเจนว่าเราแบบเป็นพี่น้องกันไหม เราเป็นเพื่อนกันไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเหมือนเขาอยากกลืนคำพูดของตัวเขาเองอะ เออ แบบเนี้ยไม่อยากเป็นพี่น้อง ไม่อยากเป็นเพื่อน ไม่อยากเป็นแค่คนคุยแล้ว แต่แบบก็แอบมียังมีความกลัวอยู่ว่า เฮ้ย สิ่งที่ตัวเองเลือกจะถูกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยชัดเจนเลยค่ะ มันความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือ ตุ๊กคิดว่าเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแล้วนะ ใครอยากเป็นเพื่อนแกไม่มีอะ เออ ไม่ได้อยากเป็นแล้ว ณ ตอนนี้ฉันแค่รู้สึกว่า อืม ฉันอยากเป็นใครสักคนหนึ่งที่ ที่มันดีกว่าคำว่าเพื่อนอะ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วตุ๊กก็มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเหมือนยัง ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังพิจารณาอยู่ คนคนนี้แบบไม่รู้ว่าขี้กลัวอะไรนะ ตุ๊กไม่เข้าใจว่าเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์เหมือนกัน เอ่อ เพราะว่าเราไม่ได้ดูคุณเนาะ เราดูตัวเขาเนี่ย ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าเขาก็เหมือนอยากจะออกมาจากในจุดที่ตัวเองแบบอยู่ เหมือนอยากจะเลือกเหมือนกันนะคะว่าอยากจะ อยากจะมีใครสักคนในชีวิตจริงๆแล้ว บางคนที่เคยพูดว่าไม่พร้อม ไม่พร้อม ไม่พร้อม แต่ตอนนี้เริ่มถามว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณน่ะ ตุ๊กคิดว่าความพร้อมเขา แต่ก่อนอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังขาดความมั่นใจอยู่นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็กังวลใจค่ะ กลัวจะเสียคุณไปเหมือนกัน ก็ยังอยากไปต่อกับคุณ แล้วมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันไปต่อได้จริงๆ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลา แล้วเขาอาจจะต้องก้าวผ่านความกลัวเรื่องในอดีตนะคะ ชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อน แต่เขาก็กลัวว่าถ้าสูญเสียความเป็นเพื่อนหรือการเป็นคนคุยหรืออะไรที่มันเป็น safe zone กันตอนนี้ไปอ่ะ ในอนาคตถ้ามันเปลี่ยนสถานะ เขาก็กลัวว่าเฮ้ย ถ้ามันเปลี่ยนแล้วถ้าเราเลิกกันน่ะ เขาจะเสียคนดีๆแบบคุณไปไหมนะคะ อืม โอเค อย่างนั้น ขอดู action ถัดไปของเขาหน่อยค่ะ ตุ๊กขอดู action ถัดไปของเขาหน่อย Justice Reverse เขาก็ยังไม่ดูไม่ทำอะไรอยู่ดีอะ คนคนนี้มีแต่ความกลัวคุณ เขาดูแบบ เหมือนคุณกำลังดึงใครบางคนที่ค่อนข้างเป็นคนแบบ เอ่อ ขี้แพ้หรือเป็นคนที่ กลัวที่จะทำอะไรเหมือนมันอยู่ใน safe zone จนเกินไปอะแบบ จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบก็กลัวว่าจะไม่รอดกลัวจะอะไรอย่างเงี้ยมากจนเกินไปอะ เออเดี๋ยวนะชั่นถัดไปของเขา โอเค ตุ๊กคิดว่าเขาจะยังไม่หยิบยื่นสถานะอะไรใดๆให้กับคุณนะคะ แต่ตุ๊กจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณค่ะ ถ้าคุณอยากได้คนคนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณค่ะ ให้คุณได้ แต่ว่าตุ๊กบอกเลยว่าคนคนนี้ได้มาก็มาพร้อมความทุกข์เช่นเดียวกันนะ เออ เพราะว่าดูแล้วอ่ะเขาจะเป็นคนที่ ไม่ได้พูดอะค่ะ คือคุณอาจจะได้คบกันโดยแบบที่เราไม่ได้พูดว่าเราเป็นแฟนกันนะหรืออะไรกันนะ แต่เขาจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้โดยที่ทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้มีใครหรือเอาใครเข้ามาเอี่ยวในความสัมพันธ์ใดๆเลย อย่างเช่นตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดไปอะตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าตัวคนคนนี้จริงๆอะเขาว่าตุ๊กว่าเขาน่าจะมีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาเลือกที่จะปิด การเข้าหาจากใครหลายๆคนนะ บางคนอาจจะหมายถึงแฟนเก่าพยายามเข้าหาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย เออ ตุ๊กคิดว่าเขาค่อนข้างโฟกัสที่คุณ แต่ว่าไม่ได้แสดงออกมาก ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาบอกมองว่ายังไงมันก็ไปต่อได้ แต่เขาจะไม่ได้หยิบยื่นความรักและความสัมพันธ์ให้แบบอย่างชัดเจนอะ และเขาค่อนข้างที่จะทำอะไรแบบ ขอไปทีในความสัมพันธ์ เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน แบบอารมณ์แบบ คือเราจะรู้สึกว่าตกลงนี่มันรักเราหรือไม่รักเราวะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ตุ๊กคิดว่าไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นการพูดคุยกันแบบชัดเจนอะว่าจะเอายังไง บางคนถ้าเกิดตอนนี้ ห่างหายกันไปเลิกกันไปหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ค่อยดี toxic อะมันเหมือนอยู่ดีๆเขาก็จะกลับมาแต่เราไม่ได้เคลียร์เรื่องเราในอดีตอันเนี้ยมันไม่ดีตรงที่ว่าในอนาคตอะมันมีเกณฑ์ของการสะสม ความรู้สึกแย่ๆจนมันอาจจะระเบิดก็ได้คือเข้าใจป่ะคือตุ๊กคิดว่าคนคนนี้ณตอนนี้ปัจจุบันน่ะเขาไม่ได้พยายามทำอะไรในความสัมพันธ์ที่จะมีคุณแล้ว เอ่อที่จะมีคุณแบบคือเขาเขาพูดว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้พยายามที่จะทำให้คุณเห็นว่าเขาอยากมีคุณแต่เขาจะ ทำว่าตอนนี้เขามีคุณอยู่แล้วอะเหมือนกับว่าไม่ได้ว่ายังไงอะคุณกับเขาก็จะยังอยู่กันตรงนี้ให้เชื่อใจเขาสิว่าเขาไม่มีใครหรอกเขาคิดถึงคุณเสมอเขายังคงรักและหวังดีกับคุณเสมอตุ๊กถึงบอกว่าบางทีแล้วอ่ะคุณอาจจะได้ใครบางคนที่ ได้มาได้มาเพราะคือก่อนเราได้เขาเรารู้สึกเราอยากได้เขาแต่พอได้มาแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าได้มาแล้วมันไม่ได้มีความสุขอะได้มาแล้วเหมือนมันมีความความทุกข์มากกว่าความสุขเพราะว่า เอ่อตัวเขาเองอะดูจาก action เขาแล้วก็จะเข้ามาเหมือนเป็นตัวถ่วงความรู้สึกเหมือนกันนะเพราะว่า เป็นแฟนกันหรือไม่เป็นแฟนกัน มันก็อยู่ในสถานะที่เรารู้สึกว่าเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ดีอะ เออมันจะเป็นแบบนี้นะ เออ อย่างงั้นตุ๊กขอดูหน่อยค่ะว่าสุดท้ายแล้ว สุดท้ายจริงๆ ไม่อยากเปิดอะไรเยอะ เพราะตุ๊กมีความรู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่า เออ มันจะเป็นไปทิศทางไหน ตุ๊กขอคำแนะนำให้ตัวคุณหน่อยค่ะ ตุ๊กขอคำแนะนำให้ตัวคุณหน่อย คำแนะนำให้ตัวคุณ ไพ่เป็น The Fool ค่ะ ใช้ชีวิตอิสระไปค่ะ ไม่ต้องสนใจในเรื่องของความรักหรือใดๆเลย บางทีแล้วมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม ถ้าเกิดเขาจะเป็นคนที่ใช่ ให้เขา take action หรือทำอะไรใดๆก็ตาม บางคนบอกว่าถ้ารอให้เขา take action ต้องนานแน่เลย ถ้าเราไม่ take action เอง ปล่อยเขาค่ะ แสดงว่าเขาอะไม่ได้เหมาะสมหรือคู่ควรกับคุณจริงๆนะคะ แบบพูดคำนี้ได้เลย แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไป ไพ่บอกงั้นก็ใช้ชีวิตของคุณไป หา passion ในสิ่งที่คุณต้องการ ทำอะไรให้มันสมศักดิ์ศรีความเป็นเราอะ ตุ๊กว่ามันดีกว่า ทำอะไรให้ ให้ เอาจริงๆนะ กับบางครั้งนะ ในบางความสัมพันธ์น่ะ ตุ๊กคิดว่าเราพยายามทำอะไรให้มันสูงเข้าไว้อะ มันอาจจะดีมากกว่า คือยิ่งเขาเกินเอื้อมเท่าไหร่ ตุ๊กคิดว่ามันยิ่ง มันไม่ใช่เป็นการแก้แค้นนะ แต่ตุ๊กคิดว่าเราจะดึงดูดคนที่เขาเหมาะสมกับเรามากกว่า คนคนนี้ถามว่าเขาเหมาะสมกับคุณไหมอะ ตุ๊กคิดว่าเขา เขาเปลี่ยนความคิดหรือ mindset บางอย่างเขาได้นะ เขาจะดี คือจะพูดว่า บางคนน่ะ ถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไรอะ love life เขาอะ มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่ ชอบอะไรที่มันต่ำๆอะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะ เอาจริงๆนะ บางคนแบบ เอ่อ ตุ๊กเห็นหลายคนแล้วที่มาดูดวงส่วนตัวแล้วเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า หุ้ย โปรไฟล์เขาดีมากเลย แต่เขาดันไม่ชอบคนแบบ <sighs> ถอนหายใจเอาอย่างงี้แล้วกัน เราไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่ เพราะว่าหลายๆคนจะรู้ว่าตุ๊กเป็นคนที่แบบว่าเราไม่ได้แบบ ไอ้เรื่องการบูลลี่เนี่ย คือเราไม่ได้บูลลี่นะ แต่เราพูดตาม ตามแบบหลักความเป็นจริงอะ เออ จริงๆนะ มัน มันทำให้เรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย จริงๆอะ เราอุตส่าห์สร้างตัวเรามาขนาดนี้ รักตัวเรา ใส่ใจในตัวเรามาขนาดนี้ ทำไมเราจะต้องดึงใครบางคนที่เขาไม่เหมาะสมกับเราเข้ามาด้วย อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นไพ่อะแนะนำคุณนะ ความรู้สึกเขาคุณได้รู้ไปแล้วนะว่า เขาว่ารักคุณแหละ เขาชอบคุณมากเลยแหละ แต่เขาเหมือน ยังกลัว กลัวว่าจะเป็นแบบในอดีต กลัวจะโดนทิ้ง กลัวอะไรเหมือน ตุ๊กคิดว่าเขาเป็นคนขี้แพ้คนหนึ่งที่ ที่รู้สึกได้ว่าตัวเองอาจจะ อาจจะต้องถูกกระทำเดิมๆ ชอบ ชอบ ชอบเล่นบทเป็นลูกแกะน้อยถูกรังแกอยู่ตลอดเวลา เหมือนทำไมเราทำดีแล้วเราไม่ได้ดี ทำไมเราใส่ใจกับคนคนนี้ ทำไมเขาไม่ใส่ใจกัน คือตุ๊กจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจกับคนผิดคน คนอย่างคุณน่ะคือคนที่เขาควรใส่ใจแต่เขา ไม่ทำ เมื่อกี้จะพูดว่าเสือกไม่ทำ บอก แต่พูดว่าไม่ทำ เขาดันไม่ทำ พอเขาไม่ทำปุ๊บ มันก็ มันก็ยังอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องไป take action กับใครบางคนที่ เอ่อ ใส่ใจเราด้วยเหรอ เออ อันเนี้ยคือไพ่ค่อนข้างรุนแรงนะ จริงๆตุ๊ก พยายามพลังงานบวกนะ เพราะตุ๊กมีความรู้สึกตุ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่ในเรื่องความรักตุ๊กก็ค่อนข้างที่จะไฟเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอมาถึงอันเนี้ยตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไปชอบใครเนาะ ทำไมแบบ เออ แต่ว่าตุ๊กคิดว่าคุณจะอยู่ได้ คุณจะอยู่ได้ค่ะ คุณจะแบบเข้าใจ บางคนคุณก็แบบ อโหสิกรรมให้กันไป คุณจะรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ โอเค ขอดูไพ่ Angel หน่อย Ask help from people from other ค่ะ บางทีคุณอาจจะต้องขอคำที่ปรึกษาจากคนอื่นๆนะคะ It's up to you ค่ะ แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะทำยังไงนะคะ คือขอคำปรึกษาได้ แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่คุณ Look for a sign ค่ะ ดูซิว่าสถานการณ์เนี้ย มันเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่านะคะ มันใช่จริงๆหรือเปล่านะคะ คุณน้องคุณคุณต้องดูอะไรตรงนี้ด้วย ตุ๊กว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องฟังเสียงสัญญาณหรือมองหา sign อะไรบางอย่างที่เอ่อบอกเราว่าเราอาจจะถามเทวดานางฟ้าประจำตัวก็ได้นะว่าเราควรไปต่อไหม ถ้าไปต่อขอสัญญาณหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ไปต่อขอสัญญาณได้ไหม คุณอาจจะต้องทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าตุ๊กดูแล้วเหมือน ถ้ารักคุณแต่ไม่แสดงออก รักคุณแต่ไม่ action อืม รักแบบไหนอะ เราจะอยู่กันยังไงอะ เออ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะ คุณจะต้องทุกข์ใจต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ตุ๊กคิดว่ามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข แล้วก็สมหวังในความรักค่ะ